พัฒนาสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพื่อที่จะเป็นการต่อสู้ที่เป็นเรียกว่าสายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วเราเขียนหลักสูตรขึ้นมาเป็น6หลักสูตรเราเรียกว่าหลักสูตรที่1คือมัชฌิมา1มัชฌิมา2มัชฌิมา3มัชฌิมา4มัชฌิมา5และก็มัชฌิมา6เพราะฉะนั้นต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่หลักสูตรที่1เป็นระดับป้องกันตัวครับต่อสู้ป้องกันตัวทุกรูปแบบเมื่อคู่ต่อสู้มีทั้งมีอาวุธและก็มือเปล่าเข้ามานั้นอันตรายนะครับอันดับแรก การล็อกคอให้กือคอไปก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับหลักการที่หนึ่งถ้ามีคนที่สี่เข้ามาเตะเราถีบได้ แล้วก็ถีบคนนี้ก่อนนะครับ ถีบคนที่สองนะครับหลังจากนั้นมาคนนี้นะครับ ใช้การจับแขนล็อกคอไว้นี่เบี่ยงไว้ ข้างล่างลักษณะนี้ครับ ได้ไหมหักแขนได้ไหมดึงมาได้เหมือนกันนะครับหรือทุ่มเอากระแทกหน้าตาไปได้นะครับ ต่อไปคนร้ายเข้ามาล็อกคอด้านหลังเชือกเหมือนกันครับ เลือกคอไม่มีเวลานะครับมีเวลาแงนตัวมาครับแงนตัวมามือข้างหลังปาดมาเข้าที่คอครับลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นมาคือใช้แขนนี่แหละอ้อมเข้ามากอดลงมา ยกมาด้านล่างเหมือนกันครับแล้วก็สามารถที่ดึงเชือกออกจากคอได้กระแทกลงไปนะครับนะ ท่าต่อไปครับลงตัวประกันบ่อยมากแบบนี้ครับจี้ข้อหอยนะ นักศึกษาเกษตรศาสตร์ก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นวิธีเวลาแก้ยกมือยอมไปก่อน เวลาจะแย่งจะทำให้ดูช้าๆเวลาจะแย่งนะครับจับที่บริเวณหลังมือครับ อึ๊บอย่างนี้ เอาลองเอามีดใส่คอดูดิ ไม่ได้ครับทำไม่ได้ล็อกให้แน่นนะครับจุกจับแบบนี้นะครับ ต่อไปสืบเท้าเขาเรียกว่าโยกตูดมาด้านข้าง ลอดออกมา ลอดมาเสร็จแล้วก็ มีดจะหันไปหาเขาเองครับมีดหันไปหาเขาเองนี่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปลดมีดได้เหมือนกัน ปลดมีดได้ก็ เอาคืนได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งช้าๆนะ จุดจับคือจุด ถ้าจับผิดนะครับจับแบบนี้ เอามือมาแย่งมีดคืนเอามืออีกว่างๆมาแย่งมีดคืน แย่งมีดคืนปลดมีดได้ไหม ปลดมีดได้ไหมปลดออกมา อันนี้คือเรียกว่าจะจับผิดนะครับเอาใหม่ จับถูกต้องให้เขาแย่งมีดไม่ได้จับเนี้ย เอามือมาแย่งมีดดิ แย่งไม่ได้ครับมีดยังอยู่ในมือเราล็อกไว้แย่งไม่ได้ แล้วก็ลอดออกมาลอดตะกแร้ออกมาเนี่ย หันไปหามีดจะหันไปหาเอง ดันเข้าไปมีดก็โดนเขาเองนะครับการหักข้อมือเหมือนกันหักปืนเหมือนกันการแย่งปืนเหมือนกันครับ ตกเข้ามาหักแบบนี้นะครับ บิดตรงข้ามบิดลักษณะแบบนี้ เหมือนกันดึงปืนจากมือมา ได้เหมือนกันนะครับ การหักปืนนะครับลักษณะที่สอง ต่อไปหักปืนลักษณะที่สามครับ หักจากบนลงล่างการตบปืนนะครับตบให้ไวปั๊บจับปืนด้านบนเสร็จแล้วงัดขึ้นมาลักษณะนี้กระแทกไปหนึ่งทีถอยหลังมา ยิงได้นะครับ ต่อไปลักษณะที่สี่หักปืนจากล่างขึ้นบนครับโดยการตบอัดไปด้านล่างจับด้านซ้ายแล้วจับปืนด้านล่างแล้วหักปืนออกมา ดึงออกมาลักษณะนี้แล้วก็แย่ง เหมือนกันครับแย่งได้นะครับ ต่อไปจี้บริเวณศีรษะ คู่ต่อสู้จี้บริเวณศีรษะลักษณะยกมือยอมนะ ศีรษะนี่หลบง่ายมากนะครับงั้นทำให้คู่ต่อสู้ตกใจนะครับโดยการคุกเข่าลงไปให้ไวปัดปืนให้เร็วนะครับ แบบนี้เลยครับ ถอยหลังออกมาแล้วก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปกรณีที่ถูกจี้ด้านหลังนะครับถูกจี้ด้านหลัง จี้ด้านหลังนะโอเค จี้ยิ่งอยู่ห่างยิ่งอันตรายนะครับสำหรับปืน เพราะนั้นเราอยู่ใกล้ไว้ดีที่สุดดันหลังไม่ยอมครับพี่อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ การหมุนตัวปัดลำกล้องออกจากหลังหมุนตัวมา ปัดลำกล้องจากหลังจับทันทีนะครับ แย่งปืนมา ยิงคืนนะครับนะ ต่อไปออกด้านใน เมื่อกี้ออกด้านนอกนะถูกกี้
คืนตลอด
เหมือนกันออกด้านในก็เหมือนกันครับปัดปืนเหมือนกันครับหมุนตัว หมุนตัวกดมาหาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แย่งปืนลงมาปั๊บลงมา กระแทกปั๊บ นี่นะครับ ก็โอเค เข้า ต่อไป เข้า ต่อไป ซ้ายขวา เข้า ต่อไปบนลงล่าง กับคู่ต่อคู่ลักษณะการบล็อกการป้องกันนะครับ การจับสองมือ ในแนวในแนวข้างบนขึ้นไปข้างบน เอาฟันทำเสียงฟัน เดินผ่านเสร็จแล้วก็ปาดปึ๊บ แทงไปที่เป้าหมาย อันนี้ค่ะเมื่อเราได้โอกาสในการฟันนะครับต่อไปฟันในแนวเฉียงตรงข้าม ฟัน ปึ๊บ แทงนะครับ ต่อไปในแนว ฟันตรงตรงหน้าฟันตรงกลางมาตรงลักษณะฟันกลางฟัน เข้าหาคู่ต่อสู้ปาด แทงที่เดียวกันนะ
เดี๋ยวไปสองเลย
ต่อไปท่าแทง แทงตรงหน้าแทง ปาดด้านข้างเสร็จแล้วก็ผ่าน แล้วก็ นะครับ ต่อไปการเข้าด้านในตรงด้านเหมือนกันแทงตรงหน้าแทง แล้วก็แทง เดียวกันปึ๊บ แล้วก็ ผู้ร้ายหรือว่าผู้ต่อสู้เขาก็เป็นด้วยนะครับ จี้ตรงหน้าจี้ปุ๊บ เมื่อโอกาสเขาแย่งปั๊บแย่ง ปุ๊บหันมาปุ๊บ จังหวะลงข้างล่างกันครับทีบ เช่นเดียวกันนะครับอยู่ข้างบนกลับเป็นมาฝ่ายได้เปรียบ โดยการโล้